โอ้ อ๋ออันนี้ดิ ล้อหลังลอยนะครับเอาไปไม่ได้ หนักมาก ล้อหลังลอยนะครับ25 ตัน พวกลิฟต์25 ตันเอาไปไม่ได้ครับ มา ถ่ายแล้ว